มาดูผลงานไวแดงตัด ต้นไม้ค่ะ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย เนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ ใบก็ยังไม่เก็บ ใบก็ยังไม่เก็บค่ะ ตัดแต่เมื่อวานแล้ว ตัดถึงตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ้านผักนะคะ บ้านผักอยู่ข้าง ข้างที่จอดรถนะคะ โรงจอดรถ แต่ปีนี้ไม่ได้ปลูกอะค่ะ ปีนี้ ปีนี้ไม่ได้ปลูกผักค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ